สวัสดีค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความท้าทายในการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า เราต้องพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับมันได้อย่างง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราไปต่อได้ค่ะก็คือเราจะต้องรู้ให้ทันนะคะรู้ให้ทันอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือรู้ให้ทันตลาดนะคะต้องรู้ว่าตลาดณปัจจุบันเป็นยังไงนะคะแล้วถ้าเกิดสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ทำให้ธุรกิจของเรามีผลกระทบหรือเปล่าหรือสามารถไปต่อได้นะคะหรือมีคู่แข่งที่จะเกิดขึ้นในตลาดเพิ่มขึ้นไหมนะคะอันดับที่2ก็คือคุณจะต้องรู้ให้ทันพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะว่าพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปไหมหรือหลังจากที่เกิดสถานการณ์ใดๆก็ตามเกิดขึ้นเนี่ยพฤติกรรมยังคงเป็นเหมือนเดิมยังมีโอกาสที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณอย่างต่อเนื่องนะคะและอันดับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือในแง่ของการที่คุณจะต้องรู้ทันในแง่ของเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีต้องบอกว่าในโลกใบนี้มีเทคโนโลยีเยอะมากมายนะคะคุณจะต้องเลือกจับให้ถูกกับธุรกิจของคุณแล้วก็ให้ถูกกับตลาดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้ทันใน3มุมแล้วเนี่ยคุณจะสามารถปรับกลยุทธ์นะคะปรับวิธีการดำเนินธุรกิจทำให้คุณสามารถไปต่อแล้วก็สามารถผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องของแง่มุมของการดูข้อมูลของตลาดก่อนดีกว่านะคะวันนี้หยิบจับข้อมูลของตลาดมาให้ดูที่น่าสนใจนะคะอันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของอัตราการว่างงานนะอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะอัตราการว่างงานเกี่ยวอะไรกับการทำธุรกิจของฉันนะคะต้องบอกว่าจริงๆอันเนี้ยจะมีข้อมูลที่เราสามารถอ่านได้หลากหลายรูปแบบนะคะอย่างแรกเลยคือถ้าเห็นนะคะใน quarter 3ปี 2064 นะคะมีอัตราการว่างงานสูงที่สุดในช่วงโควิดที่ผ่านมาต้องบอกว่าอัตราการว่างงานสูงที่สุดเนี้ยบ่งบอกคือ1นะคะมีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นทำให้จำนวนการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงนะนั่นหมายความว่าถ้าคุณขายสินค้าที่เป็นลักษณะของสินค้าสิ้นเปลืองนะคะอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีผลกระทบกับธุรกิจของคุณนะคะแต่ถ้าเกิดคุณขายสินค้าที่ในลักษณะรูปแบบเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะหลังจากมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามสินค้าเนี่ยอาจจะสามารถขายได้อยู่ก็จะไม่มีผลกระทบกับธุรกิจของคุณนะคะอีกมุมนึงเลยที่น่าสนใจคือในแง่ของอาชีพอิสระจะเพิ่มมากขึ้นนะหลังจากที่ผู้คนว่างงานเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเทิร์นสู่อาชีพที่เขาสร้างขึ้นเองนะคะหรือเรียกว่าอาชีพอิสระมากขึ้นนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสนะคะที่จะมีคู่แข่งเพิ่มเติมมากขึ้นใน industry ของคุณด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอันนึงที่หยิบมาให้ดูนะคะแต่ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่างั้น ปริมาณการจับจ่ายใช้สอยจะลดลงนะคะแล้วมันจะมีผลกระทบกับการซื้อสินค้าในโลกของออนไลน์หรือเปล่านะคะอันนี้เป็นข้อมูลของเอ็ดด้านะคะที่แชร์ให้ดูว่ามูลค่าของอีคอมเมิร์ซเนี่ยต้องบอกว่ามีการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะปี 2061 มีการเติบโตถึง 18% มาปี 2062 นะคะแล้วก็ในปีคาดการณ์ในปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีมูลค่า e-commerce นะคะเติบโตสูงขึ้นถึงมากกว่า 20% อันนี้เพราะอะไรนะคะต้องบอกว่าหนึ่งเลยด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทุกอย่างหน้าร้านที่เกิดขึ้นบนออฟไลน์เนี่ยมีข้อจำกัด ทำให้ผู้คนหรือว่าผู้บริโภครวมถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ย turn ตัวเองเข้ามาสู่บนโลกออนไลน์เพื่อใช้จ่ายในแง่ของสินค้าและบริการซื้อสินค้าและบริการมากขึ้น นะคะทีนี้พอผู้บริโภคเข้ามาสู่โลกออนไลน์ปุ๊บเนี่ยดังนั้นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยที่มีต้องบอกว่าหน้าร้านอาจจะซบเซานะคะต้อง turn ตัวเองเหมือนกันเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันเป็นร้านอาหารหน้าร้านเปิดมานานแล้วนะคะฉันรู้ยังไงก็แล้วแต่ลูกค้าต้องมาทานแน่นอนนะคะแต่ once ที่มันมีตลาดปิดนะคะหน้าร้านต้องปิดนะคะทำให้เขาไม่สามารถมาบริโภคสินค้าหน้าร้านได้ดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือมูลค่า e-commerce ก็เลยมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูเชิงลึกกันบ้างดีกว่าว่างั้นในอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็อุตสาหกรรมไหนที่มีการเติบโตขึ้นแล้วก็อุตสาหกรรมไหนที่มีการลดลงนะคะตอนนี้หยิบมาให้ดู2อุตสาหกรรมหลักๆนะคะที่มีสัดส่วนที่สูงที่สุดในมูลค่า e-commerce นะคะอันแรกก็คือการค้าปลีกและค้าส่งนะคะเห็นได้ชัดว่าการค้าปลีกและค้าส่งนะคะในทุก industry ของการค้าปลีกและค้าส่งเนี่ยมีการเติบโตสูงขึ้นนะคะในขณะที่การให้บริการที่พักหรือท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าลดลงด้วยข้อจำกัดของการเดินทาง นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพฤติกรรมของผู้ประกอบการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อตอบรับกับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจไปต่อได้นะคะเปลี่ยนไปยังไงนะคะต้องบอกว่าเขาเพิ่มช่องทางค่ะในการขายสินค้าและบริการของอุตสาหกรรมตัวเองนะคะอย่างเช่นค้าปลีกและค้าส่งจะเห็นได้ชัดว่าการค้าปลีกและค้าส่งเนี่ยแพลตฟอร์มที่ผู้ประกอบการใช้งานเยอะที่สุดเลยก็คือแพลตฟอร์มอะไรคะ Social Commerce นะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่า1สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นสามารถพูดคุยสื่อสารแล้วก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะในขณะที่อุตสาหกรรมการให้บริการและที่พักล่ะเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่า ช่องทางหลักของเขาเลยก็คือเป็นเว็บไซต์ของเขานะคะหรือเราเรียกว่า etailer.com นะคะ etailer เป็นเว็บไซต์ของเขาที่เขาสามารถให้จองที่พักได้นะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมมากขึ้นเลยคือ Social Commerce กลับมามีบทบาทที่เป็นช่องทางในการขายให้กับอุตสาหกรรมนี้ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถขายในเว็บไซต์ของเขาได้แต่เขาเห็นโอกาสในการที่จะเข้าสู่ Social Commerce เพื่อให้เขาสามารถดำเนินธุรกิจหรือว่าขายสินค้าและบริการของเขาต่อไปได้ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะในแง่ของตลาดนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ e-commerce มีมูลค่าสูงขึ้นคู่แข่งจะเพิ่มมากขึ้นนะคะเราต้องมีการปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างอาจจะให้ ผู้ประกอบการลองเข้ามากลับมาดูนะคะตัวเองว่าต้องทำยังไงบ้างแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายว่าของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูในแง่ของพฤติกรรมของผู้บริโภคบ้างนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี้ยตอนนี้นะคะเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะต้องบอกว่าทุกเพศทุกวัยมีการใช้บริการออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนนะคะวัยเรียนแต่ก่อนต้องไปเรียนที่ไหนคะในห้องเรียนนะคะเรียนที่โรงเรียนนะคะแต่ในปัจจุบันนะคะนักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้แล้วนะคะเขาเข้าสู่เทคโนโลยีออนไลน์ตั้งแต่วัยเรียนแล้วนะคะทำให้พฤติกรรมของไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะงั้นมาดูวัยทำงานกันบ้างนะคะต้องบอกว่าพฤติกรรมของวัยทำงานเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะอย่างเช่นปกติแล้วเราจะทำงานกันที่ไหนคะในออฟฟิศใช่ไหมคะอยู่ในห้องประชุมนะคะหรือว่าไปประชุมกับลูกค้านะคะปัจจุบันเรามีการทำงานก็คือ work from home ค่ะทำผ่านออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมกับลูกค้าคุย one on one อะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีการทำงานผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นแต่มันจะมีกิจกรรมอื่นๆเหมือนกันที่สามารถที่ช่วยให้การทำกิจกรรมต่างๆที่เคยอยู่ในออฟไลน์เนี่ยกลับมาอยู่ออนไลน์แล้วก็อยู่ในบ้านมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนนะคะวัยทำงานอาจจะไปฟิตเนสข้างนอกนะคะตอนนี้อาจจะต้องมีการ เรียนฟิตเนสนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ที่บ้านนะหรือการทานอาหารแต่ก่อนอาจจะไปที่หน้าร้านนะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องมีการสั่ง delivery เข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่ของวัยทำงานที่เปลี่ยนไปนะคะในส่วนของวัยเกษียณนะคะต้องบอกว่าก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกันนะคะสิ่งที่เขาให้ความสนใจนะคะ1คือเรื่องของสุขภาพ2เรื่องคือการพักผ่อนนะคะก็คือการท่องเที่ยวทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยปกติแล้วนะคะเขาอาจจะต้องไปหาคุณหมอนะคะที่โรงพยาบาลแต่ณปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลหลากหลายโรงพยาบาลเริ่มให้ความสนใจแล้วก็ให้บริการปรึกษานะคะเกี่ยวกับสุขภาพผ่านทางออนไลน์เช่นกันนะคะจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมไลฟ์สไตล์นะคะของทุกเพศทุกวัยนะคะเปลี่ยนไปหมดนะคะบ้านกลายเป็นศูนย์กลางของการทำกิจกรรมที่หลากหลายและที่แตกต่างไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะคะการทานอาหารนะคะนอกบ้านนะคะเปลี่ยนเป็น delivery มาที่บ้านนะคะการทำงานนะคะจากทำงานที่ออฟฟิศนะคะหรือที่ ประชุมกับที่ลูกค้านะคะก็กลับมาประชุมที่บ้านนะคะการเรียนมาเรียนออนไลน์การช้อปปิ้งเคยซื้อสินค้าไปเดินห้างต่างๆนะคะก็กลับมาซื้อออนไลน์มากขึ้นนะคะรวมถึงการพักผ่อนเราอาจจะไม่สามารถท่องเที่ยวได้อย่างเคยนะคะเราก็หากิจกรรมพักผ่อนอย่างอื่นมากขึ้นไม่ว่าการจะเป็นซื้อเกมต่างๆมาเล่นในที่บ้านนะคะหรือว่าการดูหนังฟังเพลงต่างๆก็อยู่กิจกรรมที่อยู่ในบ้านมากขึ้นนะคะทีนี้หลังจากที่ผู้คนหรือไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเนี่ยเขามาสู่โลกออนไลน์ สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องรีบเปลี่ยนก็คือคุณต้องย้ายตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์ให้เร็วยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อรองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ใหญ่มหาศาลกลุ่มนี้นะคะทีนี้มันก็จะมีคำถามว่าหลังจากที่ร้านค้าเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วเนี่ยอาจจะต้องมีคำถามว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ลูกค้าที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยสนใจในร้านค้าของคุณในสินค้าของคุณหรือในบริการของคุณนะคะอันนี้จะเป็นข้อมูล 5 ปัจจัยหลักๆที่ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะร้านค้าของคุณควรจะมีอะไรบ้างเพื่อให้เขาเลือกสินค้าบริการของคุณได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดเพื่อปิดการขายและไปต่อนะคะอันนี้เป็น 5 ปัจจัยหลักปัจจัยหลักแรกเลยก็คือเรื่องราคาอย่างที่บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจอาจจะซบเซานะคะมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นการจับจ่ายใช้สอยอาจจะ น้อยลงนะคะมีโอกาสจับจ่ายใช้สอยน้อยลงดังนั้นสินค้าต้องมีราคาที่คุ้มค่ากับเขานะคะอันที่2เลยเขาก็จะดูในเรื่องของค่าส่งด้วยนะคะว่าพอรวมแล้วเนี่ยค่าส่งจริงๆแล้วมันถูกกว่าหรือแพงกว่าในการที่จะไปซื้อสินค้าหน้าร้านออฟไลน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะสำหรับปัจจัยที่3นะคะก็คือความน่าเชื่อถือสำหรับร้านค้าออนไลน์นะคะว่าร้านค้าของคุณมีความน่าเชื่อถือมากมายแค่ไหนนะคะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยที่จะเกิดสถานการณ์โควิดจะมีผู้บริโภคบางกลุ่มที่ไม่กล้าเข้าสู่ออนไลน์นะคะเพราะกลัวถูกหลอกนะคะแต่พอสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นทำให้ข้อจำกัดของการซื้อสินค้าออฟไลน์มีมากขึ้นดังนั้นเขาก็ต้องก้าวสู่ออนไลน์นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะต้องเลือกร้านค้าที่เขาเชื่อถือได้เพื่อให้เขาไม่โดนหลอกนะคะดังนั้นการที่ทำให้ร้านค้าของคุณน่าเชื่อถือเนี่ยมีปัจจัยสำคัญในการที่จะให้เขาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านของร้านค้าคุณเช่นกัน นะคะและอันดับที่4นะคะก็คือการจัดกิจกรรมโปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่จัดให้กับผู้บริโภคอันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ดึงดูดนะคะผู้บริโภคให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะเร็วขึ้นถ้าคุณมีโปรโมชั่นปุ๊บเนี่ยเขาจะเลือกซื้อและตัดสินใจได้เร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณจัดแคมเปญโดยที่จัดกำหนดเวลานะคะว่าภายใน3วันภายใน2วันจะดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าคุณได้เร็วขึ้นนะคะอันดับสุดท้ายเลยคงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคุณภาพของสินค้านะคะแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณภาพของสินค้าไม่ตรงตามเขาเรียกว่าความ expectation หรือไม่ตรงตามการคาดหวังของลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะซื้อครั้งเดียวแล้วจบไปแต่สิ่งที่ทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ก็คือการรักษาลูกค้าเก่าให้กลับมาซื้อสินค้าของคุณอย่างต่อเนื่องดังนั้นคุณภาพของสินค้าอย่าลืมค่ะว่าต้องแมทช์หรือว่าตรงตามความคาดหวังกับราคาที่เขาได้จับจ่ายใช้สอยไปนะคะทีนี้เรารู้แล้วว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นแบบไหนนะคะมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะแล้วก็ปัจจัยอะไรที่จะสามารถช่วยให้เขาตัดสินใจซื้อสินค้าร้านคุณได้ง่ายขึ้นทีนี้เรามาดูสิ่งที่3นะคะก็คือ LINE ล่ะแล้ว LINE มี solution อะไรบ้างนะคะมีการที่จะช่วยผลักดัน SME หรือผู้ประกอบการให้สามารถ ดำเนินธุรกิจต่อไปยังไงได้บ้างนะคะต้องบอกว่าขอแชร์อย่างนี้นะคะเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเลยก็คือในแง่ของ solution นะคะและกลุ่มที่2ก็คือในแง่ของการให้ความรู้นะคะว่า LINE ช่วยอะไรได้บ้างนะคะในแง่ของ solution ก่อนนะคะ solution แรกที่เราเปิดให้บริการนะคะเป็น self serve ก็คือ Line Ads Platform หรือเราเรียกว่าการโฆษณาผ่าน Line นะคะหรือการโฆษณาบน Line เพื่อให้คุณสามารถสร้าง awareness นะคะสร้างสินค้าหรือบริการคุณนะคะให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายมากขึ้นนะคะอันดับที่2ก็คือ Line Official Account นะคะ Line Official Account ก็คือช่องทางในการสื่อสารที่จะสามารถช่วยให้คุณปิดการขายแล้วก็กระตุ้นการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Line Ad Platform กันก่อนนะคะว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้าง ในส่วนของ Line Ad Platform ต้องบอกว่าเป็นการโฆษณาที่อยู่บน Line ที่เข้าถึงผู้ที่ใช้งาน Line ถึง 50 ล้านคนนะคะต้องบอกว่าผู้ใช้งานต้องบอกอีกมุมหนึ่งแล้วกัน ถ้าเปรียบเทียบอีกมุมหนึ่งก็คือคุณสามารถทำโฆษณาบน Line ที่มีคนมากกว่า 80% ของคนไทยทั้งประเทศนะคะจะเห็นได้ว่าเรามีทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะคะด้วยกันก็คือ Chat List นะคะ Line Room Line Today Line Wallet แล้วก็ Open Chat Open Chat ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งใหม่นะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ช่องทางไหนก็แล้วแต่จะมีผู้ที่เข้าถึงมากมายทำให้คุณสามารถทำโฆษณาถึงสินค้าคุณนะคะแล้วก็ปิดการขายไปที่ ในช่องทางต่างๆที่คุณมีวางไว้นะคะงั้นเรามาดูบ้างนะคะว่า3บัญชีธุรกิจนะคะมีประเภทบัญชีธุรกิจไหนบ้างที่อยู่บน Line Ad Platform สูงสุดนะคะอันดับแรกเลยก็คือธุรกิจสุขภาพและอาหารเสริมนะคะจะเห็นได้ว่าสถานการณ์โควิดนะคะผู้คนต้องบอกว่าใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็เล็งเห็น พฤติกรรมของผู้บริโภคในส่วนนี้นะคะทำให้ธุรกิจสุขภาพและอาหารเสริมเนี่ย นำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือมีการโฆษณาสินค้าผ่าน LINE Platform สูงที่สุดนะคะสำหรับประเภทธุรกิจที่2นะคะก็คือประเภทธุรกิจ ความงามนะคะมาเป็นอันดับ2เลยนะคะถึงแม้เราจะไม่ต้องออกไปนอกบ้านนะประชุมนอกบ้านแต่ความงามก็ยังจำเป็นนะคะต่อผู้หญิงนะคะโดยที่เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะต้องประชุมนะคะดังนั้นความสวยความงามก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญหลักสำหรับผู้บริโภคที่เป็นเพศหญิงอยู่นะคะอันดับที่3เลยก็คือธุรกิจอาหารนะก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันเนาะในการที่จะต้องทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคะดังนั้นธุรกิจอาหารก็เป็นหนึ่งในประเภทธุรกิจที่มีการโฆษณาสูงสุดอยู่บน Line Ad Platform นะคะก็อันนี้ก็เป็นส่วนของ Line Ad Platform นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ Line Official เขากันบ้างนะคะในส่วนของ Line Official เขานะคะต้องบอกว่าเป็นบัญชีที่สร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นยอดขายแล้วก็สื่อสารกับลูกค้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงจังหวะที่สถานการณ์โควิดไม่สามารถสื่อสารกับลูกค้าในช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ได้นะคะก็จะต้องมาสื่อสารในช่องทางออนไลน์นะคะณปัจจุบันเนี่ย Line Official Account นะคะมีจำนวนบัญชีมากกว่า 5 ล้านบัญชีแล้วนะคะโดยที่สัดส่วนส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการ SME เนี่ยมีสูงถึงมากกว่า 10% ของจำนวนบัญชี LINE Official Account ทั้งหมดนะคะ3ประเภทธุรกิจที่มีจำนวนบัญชีสูงสุดนะคะมีอะไรบ้างนะคะ1เลยคือธุรกิจความงามนะคะ2ธุรกิจแฟชั่นและ3ธุรกิจอาหารนะคะจะต้องบอกว่าเป็น industry ที่เราคุ้นชินกันนะคะที่อยู่บนโลกของออนไลน์นะคะแต่ก็มีผู้ประกอบการหลายท่านนะคะมาถามว่างั้น broadcast อะเรามีตั้งหลายประเภทประเภทไหนนะคะที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้เป็น10ประเภทของการ broadcast นะคะมีตั้งแต่ข้อความนะคะสติ๊กเกอร์รูปภาพ rich message คูปองแบบสอบถามต่างๆนะคะนี่คือสิ่งที่เราสำรวจมานะคะว่ารูป broadcast ประเภทไหนหรือรูปแบบไหนที่เพิ่มโอกาสการขายได้มากที่สุดนะคะอันนี้เป็น3ประเภทที่ติด top 3 เลยนะคะก็คือเป็นประเภทที่สามารถทำให้ลูกค้าจดจำง่ายเตะตามากขึ้นทำให้มีโอกาสที่จะขายได้มากขึ้นนะคะอันแรกเลยก็คือ rich message นะคะ rich message คือรูปภาพขนาดใหญ่นะคะ2คือ rich video นะคะณปัจจุบันอย่างที่รู้กันนะคะวิดีโอคอนเทนต์มาแรงนะคะดังนั้นวิดีโอคอนเทนต์ก็เป็นหนึ่งในการ broadcast ที่ทำให้คุณสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้นหรือทำให้ลูกค้าจดจำสินค้าคุณได้มากขึ้นนะคะและอันดับ3ก็คือ card message นะคะก็คือเป็นรูปภาพที่สามารถใส่เป็นในรูปแบบของการ์ดได้ทั้งหมด9การ์ดด้วยกันนะคะต้องบอกว่า3รูปแบบนี้เป็นประเภทของการ broadcast นะคะที่สามารถเพิ่มโอกาสการขายได้นะคะทีนี้หลังจากนี้เราก็รู้แล้วว่าเรามี LINE Ad Platform เนาะเรามี LINE Official Account ทีนี้อะไรที่จะช่วยให้การขายสินค้าหรือว่า journey ของลูกค้าเนี่ยกลมมากขึ้นทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกสะดุดในการที่เข้ามาซื้อสินค้าของคุณนะคะ อันนี้เป็นภาพที่วาดให้ดูคร่าวๆนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบน LINE เองเนี่ยสิ่งที่เราพยายาม ตระหนักแล้วก็รู้เสมอคือการทำยังไงให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจขายสินค้าได้แล้วก็เพิ่มยอดขายให้คุณได้นะอย่างแรกเลยหลังจากที่คุณโฆษณานะคะคุณสามารถมาปิดการขายหรือกระตุ้นยอดขายได้ที่ LINE Official เขานะคะแต่บางธุรกิจบอกว่าฉันมี ระบบที่อยากจะเชื่อมต่อกับ LINE Official เขาเพื่อสร้าง journey ของลูกค้าให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นต่อเขาเพื่อปิดการขายได้เร็วขึ้นแล้วก็ support ลูกค้าได้ดีขึ้นทำให้เกิดความพึงพอใจได้มากขึ้นนะคะแล้วก็เปิดในส่วนของ Open API ให้ด้วยนะคะทำให้คุณสามารถมีการ customize solution ต่างๆได้ง่ายมากขึ้นนะคะแต่เราไม่จบลงแค่นั้นเราจะไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ปิดเสน่ห์ของ LINE นะคะคือเราเปิดโอกาสให้คุณสามารถทำสินค้าหรือขายสินค้าได้ผ่านช่องทางอื่นๆด้วยเช่นกันหมายความว่าถ้าคุณมีร้านค้าอยู่บน Marketplace ล่ะฉันอยากจะดึงลูกค้าไปปิดการขายที่นู่นหรือฉันอยากจะ ให้ลูกค้ามาเห็นโฆษณาแล้วไปที่ Marketplace ก็สามารถทำได้นะคะคุณสามารถดึงลูกค้ากระตุ้นลูกค้าในช่วงเวลาที่มีแคมเปญกิจกรรมต่างๆไปที่ Marketplace ได้เช่นกันนะคะอีกอันนึงเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มี Marketplace แต่เขาอยากจะขายสินค้าบนเว็บไซต์ของเขานะคะทำยังไงได้บ้างเราก็สามารถทำได้ในส่วนของ Line Ad Platform หรือ Official เขาสามารถดึงลูกค้าของคุณนะคะเข้าสู่ e-tailer brand etailer.com หรือ brand.com ได้เช่นกันนะคะ อย่างที่เรียนนะคะ broadcast รูปแบบไหนที่ช่วยกระตุ้นการจดจำแล้วก็ปิดยอดขายได้ง่ายขึ้น คุณสามารถ broadcast หรือว่าโฆษณาในรูปแบบนั้นนะคะเข้าไปที่ช่องทางที่คุณมีอยู่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ solution ที่อยากจะมาแบ่งปันกันนะคะทีนี้ถ้าเกิดถามว่า เอ้ย เรายังไม่คุ้นชินกับ solution ของ Line นะคะ เรามีกิจกรรมไหม Line มีกิจกรรมอะไรบ้าง หรือ ความรู้ที่จะทำให้ ผู้ประกอบการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถเรียนรู้ในส่วนของ Line Solution ได้นะ กิจกรรมแรกนะคะที่อยากจะมาแชร์และแบ่งปันนะคะ ก็คือโปรแกรม Line Certified Coach นะคะ ต้องบอกว่า Line Certified Coach ปี 2022 เนี่ยมีความพิเศษมากกว่าปีอื่นๆ อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยณปัจจุบันเรามี Certified Coach เพิ่มขึ้นนะคะถึง 33 ท่านด้วยกันนะคะ อย่างที่ 2 เลยก็คือเราพยายามเจาะกลุ่มเข้าถึงกลุ่มต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ ในหัวเมืองใหญ่ๆ ของประเทศไทยมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะคะ ขอนแก่น นครราชสีมานะคะ สุราษฎร์ แล้วก็สงขลานะคะ เราพยายามเข้าถึงทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาสู่โลกของ Line Platform ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้งาน Line Platform ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรม Boot Camp นะคะต้องบอกว่ากิจกรรม Boot Camp เนี่ยปีนี้ก็พิเศษมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน นอกจากเราที่จะมีไลฟ์ให้แล้วนะคะ เราก็ยังมี webinar ด้วย ซึ่ง webinar เนี้ยเราจะมีการเจาะมากขึ้นเจาะในรูปแบบไหนนะคะ ก็คือเจาะว่าถ้าคุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ หรือเพิ่งเข้ามาในแพลตฟอร์ม Line นะคะ เราจะมีคลาสที่เป็นคลาส basic ให้เรียนรู้ได้นะคะ แล้วคุณสามารถถามตอบกับกูรูของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เจาะลึกมากขึ้นนะคะ แต่กลุ่มคนหรือกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจโลกออนไลน์แล้ว แล้วก็มีความเชี่ยวชาญคุ้นชินกับแพลตฟอร์มไลน์แล้วเนี่ยอยากได้คลาสแบบ Advanced นะคะ เราก็จัดให้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือ SME Biz Talk ต้องบอกว่าโปรแกรม SME Biz Talk เนี่ยเราสร้างขึ้นโดยการที่เราเชิญกูรูนะคะ ผู้ประกอบการต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ มา sharing นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำแบรนด์ทำยังไงได้บ้างทำยังไงให้แบรนด์เป็นที่จดจำทำยังไงให้ขายสินค้าได้ หรือการใช้แพลตฟอร์มไลน์ทำยังไงให้ถูกต้องและถูกวิธีทำให้เพิ่มยอดขายได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันดับที่ 3 ก็คือในแง่ของวิดีโอ tutorial ต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกฟังนะคะ อยากจะไปศึกษาเองนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ step by step แต่ละขั้นตอนเลย เราก็มีการทำวิดีโอนะคะ โดยที่ให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ ใน Channel LINE for Business นะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือ Consultation Project ต้องบอกว่า Line Ad Platform อาจจะยังใหม่สำหรับตลาดประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าเราก็เลยมีกิจกรรมหรือโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะคะ โดยที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้ามาลงทะเบียนเพื่อได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยนะคะ คุณสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้างนะคะ คุณสามารถเข้าไปในที่ admanager.line.biz นะคะแล้วคุณก็ไปเลือกแบนเนอร์ที่บอกว่าให้สามารถลงทะเบียนได้นะคะหรือคนที่ใช้ OA แล้วอยากลองมาใช้ Line Ad Platform ก็จะมีแบนเนอร์ตัวนี้ปรากฏอยู่นะคะคุณสามารถคลิกเพื่อลงทะเบียนได้เลยนะคะและกิจกรรมนะคะที่ผู้ประกอบการต้องบอกว่าให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะก็คือกิจกรรมหรือโปรแกรมที่เราเรียกว่า Line Family Club นะคะ Line Family Club คืออะไรนะคะต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมหรือกิจกรรมที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้สิทธิประโยชน์ตอบแทนกับผู้ประกอบการนะคะที่มีการใช้งาน Line Official เขาอย่างต่อเนื่องด้วยกันนะคะ3แกนหลักๆที่เราให้ความสำคัญนะคะอย่างแรกเลยก็คือเป็น privilege ที่เพิ่มกำไรนะคะ2คือ privilege ที่สามารถเพิ่มความรู้และประสิทธิภาพนะคะให้กับธุรกิจของคุณและอันที่3ก็คือสิทธิประโยชน์หรือสิทธิพิเศษเพื่อเพิ่มความสุขนะคะเราต้องบอกว่ามีมากกว่า90พันธมิตรด้วยกันแล้วก็มีมากกว่า200สิทธิพิเศษเลยให้เลือกใช้กันนะคะให้เลือกหยิบจับแล้วก็กลับไป ใช้งานได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าสนใจนะคะสามารถเข้าไป ที่ @LineFamilyClubTH นะคะจาก QR code ได้ ในหน้าจอได้เลยนะคะต้องบอกว่าคุณสามารถเข้าไปแล้วก็ดูว่ามี Line Official เขาอันไหนที่คุณสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ได้บ้างนะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะอันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราอยากจะมอบให้เพื่อตอบแทนกับผู้ประกอบการจริงๆก่อนที่จะไป session ถัดไปนะคะที่จะมีการแชร์แบ่งปันความรู้นะคะข้อมูลว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือว่าธุรกิจที่มาใช้แพลตฟอร์ม LINE เนี่ยมีวิธีการใช้ยังไงบ้างนะคะแล้วเขาประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะคะมีทิปเทคนิคยังไงบ้างขออนุญาตแชร์นะคะช่องทางที่สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกับเรานะคะได้นะคะที่ช่องทาง Line for Business Official Account นะคะ @LineBizTH นะคะหรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานหรือข้อสงสัยวิธีการใช้งานใช้งานยังไงบ้างนะคะสามารถโทรมาได้ที่ 020239999 นะคะจะเป็นช่องทาง call center ที่สามารถให้ความรู้แล้วก็คำตอบให้กับทางผู้ประกอบการได้ทั้งหมดเลยนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะต้องบอกว่าเบลรู้นะคะแล้วก็ LINE เองก็รู้ว่าผู้ประกอบการ SME เนี่ยประสบความท้าทายมากๆในการทำธุรกิจช่วงปีที่ผ่านมานะคะด้วยสถานการณ์โควิดและยังคงอยู่กับเราด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยอยากให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยรู้ให้ทันให้ได้ว่าตลาดเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะอย่างที่บอกพฤติกรรมของคุณเป้าหมายของคุณนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพยายามหยิบจับหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับธุรกิจคุณนะคะมาใช้ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะดังนั้นคุณจะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะคะยังไงก็ทั้ง LINE และเบลเองก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการ SME ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ